ดีโอเนาะ
ถ่ายวิดีโอไปเลย เก๋ดูมุมเก๋เลยเก๋ดูมุมเก๋เลยมันไม่ได้
จะได้หลบต้นไม้หน่อยเอ๊ะ
อ๋อ
ไม่เห็นอันนี้เดี๋ยวค่อยขยับ
นี่นะครับพี่ทิพย์ครับเรากำลังเดินทางมาวัดอะไรครับ
สำนักสงฆ์ห้วยน้ำใสค่ะ
มา วันนี้เราจะพาคุณทองอาย มานะครับ ให้ลุงปิยะช่วยดูจุดเส้นต่างๆที่คุณแม่เดินไม่ได้นะครับ และระหว่างทางมาสวนผึ้งนี่แบบว่ารีสอร์ททุกอย่างโหเก๋แผ่นซ้ายแผ่นขวาได้เลย เยอะมากเลยอ่ะ โอ้
เริ่มนิ่งๆหน่อย มือมันจะไม่นิ่ง
ทางมันแบบว่าสเตเต็ดนะคะ ในขวามือเราและภูเขาข้างหน้าเราที่เห็นอยู่นี่คือเทือกเขาตะนาวศรีและเพื่อนบ้านเราคือฝั่งพม่าแล้วนะคะเพื่อนๆ Foresto Resort โอ้ดูแบบรีสอร์ทนี่แบบโหพี่ป๋อนับนายแบบหลายสิบมากเลยนะ
ว้าว
เนี่ย
อีก 300 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอ้ โอ้แล้วนี่ใกล้วัดมีรีสอร์ทอย่างนี้เลยนะคะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
นี่ครับ
โอ้แล้วเข้าทางไหนคะพี่คะ
ตรงไปเลย
อ๋อ
จะเห็นป้ายวัด
นี่โอ้พระ
นี่ไง
เนี่ย
วัดกำลังบูรณะด้วย
ป้ายวัด
อ๋อ หมาก็เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ สำนักสงฆ์ห้วยน้ำใสถึงแล้วนะครับ
เนี่ยครับ
สำนักสงฆ์ห้วยน้ำใส
จุดหมาย
ไป
เขาขับรถขึ้นไปเลยนะ
ของคุณอยู่ทางซ้าย
ครับผม
ซ้ายเนี่ยขึ้นไปเลย
ครับครับ
ขึ้นไปข้างบนน่ะ ซ้ายซ้าย
ว้าว นี้เลยเหรอ
ขึ้นไปเลยเนี่ยครับ
ขึ้นไปนู่นเลยขึ้นไปนู่นน่ะขึ้นไปข้างบนนู้นเลยขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ซ้ายเนี่ยฮะ ข้างบนอีกเหรอ อ๋อโอเค
ไหวไหม
ไหวไหมครับ
เอาน้ำลงก่อนไง
ไม่เป็นไรครับ อันนี้
แล้วท่านมีแขก
โอ้โห โอ้นี่นะครับ
จะติดไอ้นี่ไหน
เอาน้ำลงตรงนี้เหรอฮะ
จอด
ตรงนี้นะ โอเคครับ
จอดเนี่ย ท่านมีแขก
อ๋อท่านอยู่ใช่ไหมมีแขกอยู่โอเค อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำลงไป ตรงนี้นี่นะครับ สำนักสงฆ์ห้วยน้ำใสนะครับ นี่ครับ ตะกี้พาคุณแม่ขึ้นกระไดสองตะเข็บมาเพื่อที่จะมานวดนี่แหละครับ เนี่ยครับ ให้ลุงปิยะนวดให้นะครับ ลองดูครับหาทุกวิถีทางให้คุณแม่หายครับ
อมยาไว้ จะกินน้ำ
พี่แจกได้ไหม
เจาะไม่ได้ ไม่มีเล็บเจาะลูกมันเพิ่งจะตัดได้เอาน้ำขวดเลย
เอาน้ำขวดเพิ่มก็ได้
อมยาไปไง
เราต้อง
ก็จะกิน
หิ้วคุณแม่ขึ้นกระไดมาสองทบเพื่อที่มานวดกับคุณหมอปิยะนะครับ ถ้า ลุงปิยะบอกว่าเส้นจม ถ้าไว้นานๆไม่มาแก้ก็จะเดินไม่ได้นะครับ
ใช่ มาเนี่ย
เส้นมันลงไป
จมอย่างเงี้ย
จม จากบาดแผลเก่า ครับ
ไม่ค่อยบวม ไม่เกียบวม
ตะกี้บวมใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยมือใช่ป่ะนิ้วชี้มันจะแบบว่ามันเอียงออกมาทางเนี้ย
อืม
เนี่ยเลยฮะ เดี๋ยวลองนวดเสร็จดูก่อนครับนี่ครับขอบคุณครับ แล้วก็ยัง เดี๋ยวดู before กับ after ก่อน อันนี้นะครับ